สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง attachment style นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราชื่อณิชาภัทรมุสิกปาหรือเรียกสั้นๆว่าวิว มาจากสาขาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ โดยทฤษฎีนี้นะคะ ถูกคิดค้นโดยคุณจอห์นบราวดี้นักจิตแพทย์ในคศ 1930 ค่ะ ทฤษฎีนี้นะคะ เชื่อว่าความสัมพันธ์ที่เราได้รับในวัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าการดูแลจากผู้ปกครอง จะส่งผลต่อวิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์เมื่อเราเติบโตขึ้นค่ะ เนื่องจากช่วงวัยเด็กนะคะ เป็นช่วงวัยที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าสมองกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเด็กยังไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาเป็นคำพูดได้ ส่วนใหญ่จะแสดงออกมาเป็นการกระทำค่ะ เช่น การยิ้ม การร้องไห้ การชี้ การหัวเราะ เป็นต้นค่ะ ซึ่งถ้าผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองต่อการกระทำของเด็กได้ ก็จะส่งผลให้เด็กเนี่ยรู้สึกปลอดภัย และได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองอีกด้วยค่ะ โดยทฤษฎีนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันค่ะ
อันแรกนะคะจะเป็นความสัมพันธ์แบบ secure attachment หรือว่าความสัมพันธ์แบบมั่นคงค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่หลาย ๆ คู่นะคะต้องการจะมีนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะแสดงความต้องการของตัวเองออกมาได้ มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็คนรัก เขาสามารถที่จะให้ความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็มั่นคงในความสัมพันธ์สามารถพร้อมที่จะเผชิญปัญหาต่าง ๆ ไปกับคนรักได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น anxious attachment หรือว่าความสัมพันธ์แบบหวาดกลัวค่ะ รูปแบบนี้นะคะจะพบได้ในคนส่วนใหญ่ในสังคม เขาจะรู้สึกกลัวการถูกทอดทิ้ง ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมักจะเรียกร้องความสนใจจากคนรอบข้างคนรัก เพื่อเป็นการย้ำเตือนให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ายังเป็นที่ต้องการเป็นที่รักของคนรอบข้างอยู่ค่ะ ทฤษฎีนี้นะคะ เชื่อว่าในวัยเด็ก พ่อแม่ของพวกเขามักจะไม่ค่อยแสดงความรักออกมาอย่างเปิดเผยให้ลูกได้รู้ทำให้ลูกเนี่ยต้องคอยร้องขอเรียกหาความรักจากพ่อแม่อยู่เรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความสัมพันธ์แบบ avoidant attachment หรือว่าความสัมพันธ์แบบห่างเหินค่ะ รูปแบบที่ 3 นะคะจะเป็น avoidant attachment หรือว่าความสัมพันธ์แบบห่างเหินค่ะ ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เขามักจะตีตัวออกห่าง สร้างกำแพง เมื่อเขาเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย พอลึกๆแล้วเนี่ยเขามี trust issue เกิดจากในวัยเด็กของเขานะคะ พ่อแม่ของเขาเนี่ยไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาให้เขาได้ ในเวลาที่เขาต้องการพ่อแม่ พ่อแม่กลับไม่อยู่ตรงนั้นให้เขา ซึ่งแม้แต่พ่อแม่ของเขาเนี่ยยังไม่สามารถไว้ใจได้ โตมาเขาได้ทำแบบเดียวกันกับคนรักค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะก็คือ fearful attachment หรือว่า disorganized attachment ค่ะ เกิดจากลูกผสมระหว่าง anxious attachment กับ avoidant attachment ค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะหวาดกลัวในการสร้างความสัมพันธ์ แต่ว่าก็ยังต้องการความรักจากคนรอบข้างอยู่ เกิดจากในวัยเด็กของเขานะคะ พ่อแม่ไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ทำให้เขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะตอบสนองต่อพ่อแม่ยังไง ก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็กลัวในเรื่องของความรักไปเลยค่ะ การที่เราเข้าใจ attachment style ของตัวเองแล้วก็คนรักเนี่ย จะสามารถทำให้เราสามารถปรับจูนกันได้ดีขึ้น และยังทำให้เราสามารถเข้าใจถึงพฤติกรรมแล้วก็อารมณ์ของอีกฝ่ายได้ดีขึ้นด้วยค่ะ